โดลพรวันจันอายุห้าจะห้าสิบเจ็ดแล้วจ้ะเกือบห้าสิบเจ็ดเอาเอาหมูเป็นเป็น,น่ะไปจ้างเขาทำแล้วเราก็กลับมาเลาะเองอะไรเองคือมันทำคือทำงานหน,นักอ่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วมันปวดล้วเมื่อยตัวปวดแบบเหมือนคนเป็นไข้อนโนนอะ่ะกลับมาก,กินข้าแล้วก็บางทีก็กินยาพาราแล้วก็นอนก็ปวดเหมือนเหมือนเหมือนเราใช้ขวานใช้มีดมากอะไรอย่างนั้นอะ mm ่ะ hmm. ตรวจที่ตรวจท,ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์หม mm hmm. อเขาบอกไปเป็นไรไนไนแล้วก็ไปค่าจิตประวัติ ก็ไม่บอกไม่เป็นอะไรบอ,บอกปกติตามเนื้ออักเสบก็ให้ยามากินไปหมออมฤตไปตรวจเขาก็จับคำอะไรนะนะก็บอกไม่เป็นไป็นลบุรีอีกไปลบปุรีนทั้งปากมดลูกทั้งเต้านมหมอก็บอกไม่เป็นไรก็ไปสีสวรรค์อีกไปเข้าอะไรที่เขาบีบนมเครื่องอะไรอะ oh. หมอก็บอกไม่เป็น oh. เขาขายดูเหมือนั้นที่โอรทัศน์เราเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นเออไม่เป็นกูก็ไม่เป็นไรหรอกวะที่นั่ก็ทำงานเรื่อยมันต้องเข้าจนนี่เราก็เอามือจับมันก็หายนะเหมือนมันมีตัวขึ้นมาตอดเราอะครับมันก็หายนี่มันนั่นแหลเขามันก็ทนไม่ไหวนะมันปวดแล้วอะมันเริ่มแดงแล้วอะเอาเอาเข็มก็พี่มึงไปนะเราไปตรวจตอนแรกก็ไม่รู้ไปตรวจยิงหงยงหมอก็บอกเป็นเนื้อร้าย เพราะว่า害怕ดวงไอ่เดนึกว่าตายแล้วมันจะอยู่กันแล้วะพอพอรู้ได้สี่วันสวันก็หยุดขายของ <c oughs> ไม่มีกระิกระจายาแล้วทำไปทำแล้ว กลับมาบ้านได้ไม่ถึง10วัน,นไดป้าไม่รู้นะหมอก็ให้ไปไปให้คีโมแล้วบอกให้ยังไงโอเมแต่ไปไม่ไหวแล้วไ,ได้แค่3เข็บโอ้มันมใจจะขาดอะ่อเเอะแย่นะว่ากินอะไรไม่ได้ทําอะไรไม่ได้แล้วเจียนเหม็นหมดรพทองมนอยู่ก็ไม่ได้เลยเวียนหัวจะอาเจียน โอยลูกกรวาพัดอะทุกอย่างอะเหมือนเหมือนเขายาฉีดตกจีดเราอะเหลืองอกเหลืองไงเหลืองแบบหเหลืองอมันก็จะตายอะแย่เลยอะหมอก็บอกป้า,าต้องให้เริ่มต้นใหม่ <c oughs> บอกอู้มีเอาเราเริ่มต้นใหม่ตายเป็นตายแล้วหมอ <c oughs> เข็มที่เราให้ไปแล้วมันก็ไม่มีผลแล้วอะหมอบอกต้องก็ต้องให้หุเข็มอีก <c oughs> จะเลยไม่ไปยทำไงนาะ จะมู้ทำไงอะทำใจ,จมาเนี่ยมาไอ้ที่ เอา,มาโมโหมาให้กินน่ะมันก็ดีนะดีมีแรงมีอะไรสงเกตจะสามทรงนะเช้ากลาง,<อ>งวันเนะย็นนั่นน่ะนั่นแหละเลยความอยากหายอะไรนาะอยากมีแรงอะนะันะม,นมนนะันไม่ถึงเิบวันนะกินไม่ถึงเทปวันแล้วก็กินก็ออกไปคุยจะเข้านู่นก็นูน้นก็น,นี้ได้เลยนอะอ่าเขาก็ถามเขาก็บอกว่าเออมัน ดีว่ามันหายแล้วั้างหน้ามันเดินได้ไปคุยจะเข้าได้แล้วน่าบาปดีผมก็ขึ้นนะผมก็เริ่มขึ้นแหละผมเริ่มขึ้นผิวมันก็เริ่มดีมาแบบกระคืนนะะคืนมากกว่าเก่าแหละคืนกว่าเก่าเยอะเลย้ากินอาหารมันก็กินได้จะกินไม่ได้มากอะกินนิดนิดหน่อยหน่อยีแรกแรกเลยนะเพราะว่าตันที่แรกแล้วมันกินแล้วมันก็อาเจียนออกมาหมดเลย กูคิดแล้วบึงน,นอนหลับตื่นวันนั้นว่าเออกูรอดไปวัน,นโหอยากฝากบอกว่าคนที่เขาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนป้าเนี่ยนะบอกว่าให้ลองกินมะโูดูเถอะกินเบต้ากูแคนเนี่ยดีนะป้าเนี่ยมีแรงมีอะไรได้ก็ไปเบไอ้มะโูนี่แหละกินเบต้ากูแคนนี่แหี่ อ่านหนังสือนะ่ะที่เอามาให้อ่านนะ่ะก็อ่านเออบงก็ดีนะคนนี้ก็เป็นอะไรที่ตรงน้เหลืองอะไรตรงงี้ที่ในในหนังสืออันนั่นแหละอนั่นแหละเออเขาคงหายน้ออะไรเนาะก็เลยก็กินมาหลายกล่องอ่ะมันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะก็อยากถ้าถ้าถ้าเขาเป็นนะนะถ้าเขารู้ว่ามีมะฮูนะให้เขาซื้อมากินเถอะดีจะได้หายหมดป่ะ <laughs> เอาจริงๆนะไม่ใที่แกงกูดนะัมีแรง